ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Skibiverse เช่นเคยนะฮะ ก็ในวันนี้เนี่ย Skibiverse นะฮะเขาได้ทำการอัปเดตใหม่มาอีกแล้วนะ แต่ว่าอัปเดตในรอบนี้เนี่ยพิเศษกว่ารอบก่อนๆนะ เพราะว่าอัปเดตนี้เนี่ยมีการเพิ่มตัวใหม่ที่เป็นฝั่งของ Skibidi Toilet มาด้วย ซึ่งก็คือตัวที่มีชื่อว่า Sawblade Skibi นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ๋งมากเลยนะ แล้วก็เพิ่มฝั่ง Cameraman มาอีก 2 ตัวนะ ก็คือตัวของ Infect Cameraman แล้วก็ Infect Speakerman ซึ่งในคลิปนี้นะฮะผมจะมาสอนหาไอ้ Sawblade ก่อนนะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราก็มาเริ่มหากันเลยนะฮะ อย่างแรกเลยให้เราทำการกดรับ quest มาก่อน ก็ทำการกดรับ quest ที่มีชื่อว่า Sawblade Skibidi นะ ก็ทำการกดมาแล้วก็ start ไป ซึ่ง quest นี้นะฮะคุณไม่จำเป็นต้องใช้ตัวบินก็ได้นะ ก็พอรับ quest มาเสร็จแล้วนะฮะให้ทำการแปลงร่างเป็นตัวที่แบบวิ่งค่อนข้างไวหน่อยนะ ซึ่งก็แน่นอนนะฮะว่าในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นตัวของ Plunger Cameraman นะ ก็พอแปลงร่างมาเสร็จแล้วนะฮะก็มาเริ่มมาที่ hub กันก่อนเลยนะ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยให้คุณทำการเข้าซอยนี้นะ ก็คือเป็นซอยที่อยู่ข้างๆกับตึกสีแดงไม่ใช่สีแดงมันเป็นสีน้ำตาลนะแล้วก็ประตูสีแดงตรงนี้ ให้ทำการเดินเข้าซอยไปเลย และจากนั้นนะฮะก็ให้ทำการเลี้ยวขวาไปนะ ก็เลี้ยวไปปุ๊บ แล้วจากนั้นพอมาถึงสี่แยกนะฮะเลี้ยวซ้ายนะ และจากนั้นเนี่ยก็เดินแบบยาวๆไปจนสุดซอยเลย ก็พอเดินมาจนสุดแล้วนะฮะทำการเลี้ยวขวาอีกรอบนึง แล้วก็พอเดินมาจนสุดตรงนี้แล้วนะฮะคุณจะพบกับตัวของ TV Woman อยู่นี้นะ ไม่ต้องสนใจเขานะ ให้คุณเนี่ยทำการเดินมาตรงนี้เลย ก็คือเข้าไปที่ข้างขวาของตึกนะ ก็ทำการเข้ามาปุ๊บ แล้วจากนั้นนะฮะทำการเลี้ยวซ้าย แล้วจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่ง แล้วคุณก็จะพบกับชิ้นส่วนอันแรกนะ ก็คือ headgear ก็ทำการกดเก็บมาเลย ก็พอกดเก็บมาปุ๊บนะฮะ เท่านี้เนี่ยก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนแรกเลยนะ ขั้นตอนที่2เนี่ยต้องไปตามหา Sawblade ก็ให้คุณเนี่ยทำการวาร์ปกลับไปที่ hub อีกเช่นเคย และจากนั้นนะฮะก็เข้ามาที่ซอยนี้นะ ก็คือเป็นซอยที่แบบมันจะหยักๆนิดนึงนะ อยู่ข้างๆตึกสีขาวแบบนี้ทำการเข้ามาเลยนะฮะ แล้วก็ทำการเลี้ยวขวาไปนะ และจากนั้นเนี่ยก็เดินไปจนสุดซอยอีกเช่นเคย เรียกได้ว่าเดินแบบยาวๆนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดคุณมีตัวบินเนี่ยก็ให้ใช้ตัวบินไปเลยนะ เพราะมันจะเร็วกว่า หรือ Speaker Woman ก็ได้ เอาแล้วก็พอเดินมาจนสุดซอยแล้วนะฮะให้คุณจะทำการเข้ามาที่ซอกตึกตรงนี้นะ ก็ทำการเดินเข้ามา แล้วจากนั้นนะฮะทำการหันขวามานะ แล้วคุณก็จะพบกับSawblade ตรงนี้นั่นเองนะ ก็ทำการกด interact ได้เลย แล้วก็เป็นอันเสร็จ quest Sawblade Skibidi นั่นเองนะ ก็ทำการแปลงร่างมาเลยนะฮะ กดเป็น toilet นะ แล้วก็ทำการกดที่ตัวเขานะฮะ แล้วก็กดเปลี่ยนเลยนะ ก็กดมาปุ๊บ และเท่านี้นะฮะ เราก็จะสามารถกลายร่างเป็น Skibidi Toilet ได้แล้วนั่นเองนะฮะ ก็หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะ เป็นแบบตัวที่สามารถบินได้นะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเท่พอสมควรเลย ก็หน้าตานะฮะ เป็นประมาณนี้เลยนะ โมเดลถือว่าแบบคุณภาพตามสไตล์ Skibiverse นะ และความเร็วในการบินของเขานะฮะ ถือว่าค่อนข้างสูงนะ คือแบบบินประมาณนี้เลยอะน่าจะเท่ากับพวกเฮลิคอปเตอร์มั้ง แล้วก็เขาสามารถบินสูงกว่านี้ได้ไหมเนี่ย กดโดดไป รู้สึกว่าเขาจะบินไม่ได้นะคือแบบบินได้ต่ำแค่นี้ รู้สึกว่าจะบินสูงกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวผมลองไปทดสอบแบบตกจากที่สูงดูดิว่าแบบมันจะตกแบบช้าๆหรือว่าตกเร็วแบบตัวปกติเอาละลองโดดดูนะฮะปึ๊บ โอ้เขาแบบค่อยๆแบบว่าเนี่ยค่อยๆ landing ลงมานะคือเขาจะไม่แบบตกเร็วเท่าตัวปกตินะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะเป็นตัวแบบกึ่งๆบินอะไรประมาณนี้นะก็สามารถลงมาหากันได้นะ quest ง่ายนิดเดียวเองโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมไปทำคลิปต่อไปละบ๊ายบาย